เข้าปีที่ 13 แล้วนะคะ เป็นของฝากค่ะ ก็ลูกค้าที่ได้ทานเขาก็จะติดใจ โอ้โห มารอกันแต่เช้าเลย เพราะว่าพอเปิดประตูร้านลูกค้าก็ซื้อแล้ว หนูไม่มีเวลาจริงๆ ลูกค้าเรียงเข้ามาเต็ม ลูกค้าเนี่ยจะถือกล่องมา ถือกระดาษ มาตามนี้ รูปแบบการทำเค้กมันทำได้หลายรูปแบบ มันออกจากความจำเจ ลองมาทุกอย่างแล้ว ลงตัวที่มะพร้าว จะให้ลงตัวว่าอร่อย คนทานแล้วต้องติดใจ ส่วนเราเองค่ะ เรามาชิมเนี่ยมันจะผิดกันเลย ชื่อเลย ชื่อตำบลลุมพลีเลยนะคะ ก็คือบ้านเดิมทำอยู่ที่บ้านตรงทางลงลุมพลีนะคะ
อ๋ออยู่ที่บ้าน
ทางลงลุมพลีเป็นทาวน์เฮาส์นะคะ
อ๋อ
เฉพาะตรงเนี้ยเข้าปีที่ 13 แล้วนะคะ
ตรงนู้นเราเปิดประมาณ 4 ปีก็ประมาณ 15 ปีอะตั้งแต่หนูอยู่มัธยมจนจบมหาลัย
15 ค่ะ คือหน้าร้านเนี่ยแหละค่ะ คือราคาเดียวเลย แต่ลูกค้าแล้วแต่บางทีเด็กหรือว่ากลุ่มคนที่ทำงานเขาก็รับจ็อบ เอาไปขายต่อ หรือไม่ก็เพื่อนๆฝากซื้ออย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นของฝาก ส่วนมากก็ลูกค้าที่ได้ทานเขาก็จะติดใจ เปิดประตูร้านลูกค้าก็ซื้อแล้ว ทำเรื่อยๆเลยค่ะ ดูลูกค้าไปด้วย ตอนเช้าก็จะมีกลุ่มคนที่ทำงานเช้ากลุ่มข้าราชการค่ะ ซื้อทุกวัน จริงๆอ่ะเค้กอ่ะมันก็ทำได้รูปแบบมันเยอะนะคะ ลองมาทุกอย่างแล้ว ลองเอาวัตถุดิบ เราก็คิดว่าเราก็ไม่อยากจะให้มันจำเจ เพราะตอนหลังลงตัวที่มะพร้าวค่ะ เป็นมะพร้าวน้ำหอม ซื้อทีละคันรถ คันรถ คันรถหนึ่งก็ประมาณ 800 ลูก 1,000 ลูกอย่างเงี้ยค่ะ มะพร้าวอยุธยานี่สู้ราชบุรีกับบ้านแพ้ว นครปฐมพวกนั้นไม่ได้ ความหอมมันต่างกันนะคะ คือเราต้องมีความสามารถสรรหาวัตถุดิบที่ถูกและดี จากต้นตอ <laughs> มันผิดกันที่ขั้นตอน ความพิถีพิถันในการทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีมะพร้าวใบเตยแยมส้มกาแฟฝอยทองแล้วก็ช็อกโกแลตจ้ะอันนี้ราคาเดียวหมดเลย 35ค่ะกองใหญ่110
ครับ
บาทจ้ะอันนี้จะเป็นไซส์1ปอนด์จะมี16ชิ้น
ครับ อ๋อ
ในตัวเค้กทุกรสจะใส่มะพร้าวทั้งหมดเลยนะคะ แต่แค่ว่าต่างรสชาติกัน
ลูกค้าเนี่ยจะถือกล่องมา บางคนบอกเอากล่องทิ้งถังขยะแล้ว คุณป้าอะไรนะ ถือกระดาษ มาตามนี้ มาทำตลอดเวลาเลยค่ะ หนูไม่มีเวลาจริงๆ
ว่าขายดี
ค่ะ เพราะแต่ก่อนนี่นะ
เอาผม
ลูกค้าเรียงเข้ามาเต็มเต็มตลอดค่ะ เข้าตู้เย็นค่ะต้องเก็บในตู้เย็นนะคะอยู่ในตู้เย็นน่ะ อย่างในตู้เราน่ะได้ถึง5วันน่ะนะคะ5วัน7วันก็ยังไม่เสียแต่ทีนี้ว่าอย่างตู้เย็น ลูกค้าหรือว่าคนทั่วไปเนี่ยมันก็เป็นตู้บ้านมันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นไม่เคยใส่เลยค่ะ ค่ะ ไม่เคยใส่เลยสักนิดหนึ่ง เนี่ยมันมีกันเชื้อรากันบูดว่าเอ๊ะทำไมเขาต้องใส่ เราไม่ใส่ค่ะเพราะว่า มันไม่จำเป็นอะใช่ไหมคะคือขนมเนี่ยมันต้องสด มันไม่ต้องหลายวันอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วอยู่หลายวันมันก็นอกจากว่ามันเป็นอาหารที่เขาทำเป็นโรงงานผลิตเป็นโรงงานเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือแนวการตลาดก็อีกทางหนึ่งแล้วทานผิดกันเรามาชิมเนี่ยมันจะผิดกันเลย
ที่ร้านขายเป็นราคาส่งทุกตัวเลยค่ะไม่มีขั้นต่ำ มาซื้อกี่กล่องก็ได้ราคาเดียวกัน
ชื่อเลยชื่อตำบลลุมพลีเลยนะคะอ่างเก็บน้ำอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช่
ใช
ค่ะเปิดตั้งแต่ ปกติแต่ก่อนเลย6 โมงเช้าปิด1 ทุ่มนะคะแต่ตอนนี้ขยับเวลาอีกนิดนึง7 โมงเพราะว่า <laughs> ไม่ไหวทุกวันเลยค่ะไม่มีวันหยุด